เอาเร็วแล้ววันนี้อยู่กับ พัดลมที่เขาแจงงานศพของนาคง ไม่รู้งานศพไหนเขาให้กันมา ถึงก็ ผมเอากาวกันน้ำยิงพอตัวนี้มันยึดมุดไว้มันไม่ได้ใช้ไข่ควง ไม่รู้ยี่ห้ออะไรภาษาอังกฤษประมาณไหมเหรอ ซึ่งก็ผมใช้นี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่ชีด ไอ้นี่ก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไรครับเพราะว่า เขาว่าไม่ให้ขารีวิวผมก็ อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษผมคนการศึกษาน้อยครับเนื้อ พอชีดแล้วก็ติดแล้ว ติดแล้วหรือแล้วเดี๋ยวลองเทสเลยก่อนเข้าไส้ส่งงาน ถึงพอเราเข้าไส้เสร็จเราบอกว่ามอเตอร์เสีย ติดแกสักห้าร้อยตัวนี้ อืม ถึงเดียวเราเปลี่ยน capacitor หนึ่งจุดห้า ไมโครโฟลาร์ให้กัน ไอ้ถึงของเขามัน หนึ่งจุดสาม ใส่ตัวนี้ ไม่รู้แรงอะไรพันพื้นไม่รู้ลองใส่เลยถ้าว่าพังก็ช่างมันเลยไม่ใช่ของเรา เราทำงานเราเก็บตังค์คน เสร็จเลยครับ พัดลม ที่เขาแจงงานศพของนาคง อันนี้เดี๋ยวเราไปส่งงานถึงบอกมอเตอร์พังเก็บสักห้าร้อยตัวนี้เลยลอง test เลยดิ ฮ่าติดซับซับ test ต้องซับให้มันแรงตรงนี้ครับเล่มันเนียนวะถ้าเนียนเนียนที่เราใหญ่เนียนที่เขาครับซับให้มันเนียนไหม ครับ ตอนนี้เรามาถึงบ้านนาโค้งเลยครับ นาโค้ง เออตัวตัวนี้พัดลม มอเตอร์ไม้นะครับผมเข้าท่าไม่มันเลย
โอเคโอเคติด
ครับ ห้าร้อย
นะหมุนดีเนาะ
ห้าร้อย
โอ้ได้ไม่ผือไม่ผือ
ครับ
เอานั่งก่อนนั่งก่อนเอาตังค์
เออให้หกร้อยเลย
ให้หกร้อยเลย
โอ้ชัดเจนนี่ครับ หกร้อยเลย แน่นอนจริงไงแม่ระดับเสียโค้ง
ธรรมดาต้องทราบให้ดีเลย
ครับ ครับผมครับผม
ต้องทราบให้ดี
ทำดีเต็มที่แล้วครับงานตัวเนี้ย
ไม่ดีทราบแล้วก็ต้องเช็คให้นาน
ครับ ครับครับลูกค้านี่คือว่าต้องทำให้ดีครับ
เออไม่ดีมาดูไม่ได้นะไม่ดีอ่ะ
ครับ แต่แต่ดีของผมนะผมไม่รู้ไหม
เออได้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 
อ่า อ่าครับขอบคุณมากครับ
ชัดเจนชัดเจน
ครับก็ตอนนี้ก็ฝากงานของนาโคงด้วยนะครับเอ่อ ใส่ปูของแกครับรับประกันครับปูติดไม่ติดไม่รู้แต่ว่าเล่นข้าวเนี้ครับงานของแกครับ